ครับ
สวัสดีครับผมดาบแรกเกียรติชัยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติชัยครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยกำแพงเพชรมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมตอนนี้
เพื่อนๆพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าแปดห้าเก้า
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยบู๊
วันนี้มาเจอทัศนะไม่เคยต่อยกับทัศครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยทัศยัง
แต่ ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือครับ
อ่าวันนี้มาเจอทัศวางเกมวางแผนให้ดี
ก็เดินสไตล์ครับ
ตามสไตล์เลยล่าสุดต่อยไว้ที่
ดำเนินครับ
อ่าวันนั้นต่อยกับใคร
แต่ที่มัจจุราชครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่วันนี้ต่อร้อยยี่สิบสามเนาะเมื่อเช้าช่ำสอบหนักแล้วเป็นไง
เกินอยู่ปอนด์หนึ่ง
บอลหนึ่งก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาค่าย คุ้มมากี่กิโลไฟนี้
สองสามโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ยี่สิบ
คนจังหวัด
ตาครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากทุกคนพี่เตรียมผมด้วยนะ
วันนี้เต็มที่นะ
เต็มที่
อ่ะขอให้โชคดีขอบคุณครับ
ครับ